วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ตรวจเยี่ยมกรมส่งกำลังบำรุงทหารและกรมสารบรรณทหาร โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ได้รับฟังการบรรยายสรุปภารกิจ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และแผนงานที่สำคัญในอนาคต ตลอดจนแนวทางปฏิบัติงานของกรมส่งกำลังบำรุงทหาร พร้อมมอบนโยบายที่สำคัญให้กับกำลังพล และพบปะนักเรียนหลักสูตรการจัดงานส่งกำลังบำรุงชั้นสูง โดยได้พบปะพูดคุยกับนายทหารนักเรียนด้วยความเป็นกันเองจากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมกรมสารบรรณทหาร โดยได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปและได้มอบนโยบายการปฏิบัติ พร้อมเข้าเยี่ยมชมการเรียนการสอน หลักสูตรนายทหารประทวนอาวุโสกองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่ สิบ ของกรมสารบรรณทหาร และการดำเนินการของศูนย์รับส่งกองบัญชาการกองทัพไทย รับชมการปฏิบัติของห้องถ่ายรูปทำบัตรประจำตัวข้าราชการ และการทำงานของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จกองบัญชาการกองทัพไทยการตรวจเยี่ยมหน่วยของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในครั้งนี้ถือเป็นนโยบายที่สำคัญ ที่จะได้มอบเจตนารมณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแนวความคิดด้านการพัฒนางานในด้านต่างๆ รวมทั้งได้รับทราบผลการปฏิบัติงานและปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดขอให้กำลังพลทุกนายมีความมุ่งมั่น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อเป็นวันทีมทัพไทยที่แข็งแกร่ง อันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทั้งต่อตนเองและประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป